ครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมวันนี้ก็มาพบกับ DIY เกษตรยุคใหม่นะครับ วันนี้เราจะมา ทดลองนะครับ ผมใช้ชีวิตแบบวิถีอีสานนะครับ ผมไปขุดปูนานะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ว่าเราจะได้ปูกี่ตัวนะครับ ผมไปเพื่อนๆไปกันเลยครับ นี่นะครับ ผมนี่นะครับ ผมรูหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมว่าจะมีปูหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดให้ดูนะครับ ขุดเป็นไหมเนาะ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็อุ้ย ทำไมรูมันลึกจังเลย รูลึกมากเลยนะครับเพื่อน แล้วผมจะขุด โอ้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้ว นี่นะครับโอ้โห รูลึกมากนะครับเพื่อน นะครับ เราขุดไปขนาดนี้แล้วยังไม่ถึงอีกนะครับ เราขุดลงไปอีก ดังแชะเลย ไม่ใช่โดนเลยเหรอ นี่นะครับเราก็ เอามือล้วงดูหรือเปล่าเนาะเขาให้เอามือล้วงไหม เราอย่าเอามือล้วงก่อนเนาะเผื่อเจองูนะครับเพื่อนๆเราก็เอาไม้ล้วง เอาไม้ลองแหย่ดูนะครับ ว่ารูมันลึกแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นทุ่งนานะครับ โอ้ เขาอีกประมาณเท่านี้นะเพื่อนๆยาวมากเลย ผม จะขุดต่อหรือว่า จะหยุดดีนะครับ เราลองขุดต่อดีไหมเนาะสัก เอา2 เสียม3 เสียม เราต้องเอาให้ได้นะครับผม รูแรก เราต้องมีความพยายามนะครับเอาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เราก็มีความสามารถเหมือนกันนะครับ <laughs> คือมัน โอ้ โอ้ย ผมก็ ซื้อเขาอยู่นะครับผมซื้อเมื่อวานก่อนเนาะ ในราคา50 บาทนะครับโอ้ได้เยอะมากโอ้แต่ว่า ผมก็ลองมาขุดเองเนาะแล้วทีนี้ ผมมาขุดเองแล้วผมรู้สึกว่า สงสารเขามากนะครับว่ามันต้องขุดแบบ มันเหนื่อยจริงๆครับเพราะรูรูหนึ่งลึกมากนะครับผมรูปู ลึกจน ก็ไม่รู้ว่า เราจะเจอตัวหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆ โอเคนี่นะครับผมเมื่อกี้นี่ผมก็ เอามือล้วงดูแล้วนะครับรู้สึกว่า มันจะเจอตัวแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนาะ ผมจะเอามือล้วงดูนะ โอ้มันไม่ใช่นะมันเป็นก้อนหินเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูแป๊บนึง เดี๋ยวเราต้อง <laughs> โอ้
ไม่น่ารอด
นะครับ ก็จะดูนะว่ามันมีตัวหรือเปล่า
หนูว่าปูมันไม่น่าจะอยู่ลึกขนาดนี้นะ
มันเป็นอะไรทำไมมันอยู่ลึกจัง แต่ว่าเจอตัวแล้วแหละนี่
ใช่หรอ
ใช่ไหม นี่นะครับ เขาบอกว่าปูหน้านี้จะมันมากๆเลยนะเพื่อนๆ คือมันจะมีความมันของเนื้อปูนะครับ อ๋อนี่เจอแล้วนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว นี่เอานี่ครับ อ๋อกัดมือ นี่นะครับผม โอ้ยมันดุมากเลยอ่ะ นี่นะครับเพื่อนๆผมโอ้ยดู รูนะครับเพื่อนๆมันลึกมากเลยนะครับผมเนี่ย ดูนี่ปูที่เราได้นะมันอยู่ลึกมากๆเลยนะครับ นี่ตัวแรกของเรานะครับแล้วก็ ใส่ถังนะครับผม โอเคเราไปต่อกันเลยครับเพื่อนๆครับผมโอเคครับผม เราไปดูรูใหม่กันดีกว่านะครับ นี่นะรูหนึ่งอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมครับ ใกล้ๆกัน นี่ก็จะเป็น วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับผม โอ้ย มันรูนี้ไม่ใช่นะครับผมมัน เป็นรูร้างแล้ว โอ้ยนี่รูหนึ่งเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ เรามาดูรูนี้กันนะครับผมว่ามันจะอยู่ลึกหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับ เราเจอแล้วนะครับ แต่รูไม่ใหญ่นะครับผมรูก็ประมาณเท่ากับรูเมื่อกี้นี้ โอเคเรามาลงมือขุดด้วยกันเลยนะครับ ถ้าจะลึกเหมือนกัน ก็เหนื่อยมากๆเลยครับ มานึกถึงแบบคนที่เขาขุดปูขายนะครับผมว่า มัน รู้สึกว่ามันจะเหนื่อยนะครับแล้วก็เขาขายก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงเนาะ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
โอเคครับผม เราก็ขุดถึงตัวปูแล้วนะครับผม สำหรับรูที่สองนะครับ เรามาดูกันครับผมว่าตัวนี้ใหญ่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ โอ้ยผมจับตัวมันแล้วนะครับผมนี่ตัวมันนะครับ นี่ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ แต่มันไม่ยอมออกมาเลยนะครับเพื่อนๆ ผมต้อง ขุดจิ้มเข้าไปอีกนิดหนึ่ง อืด อืดอืดอืดนี่ได้แล้วนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับผมทำก้ามมันหักด้วยนะครับ นี่ปูนาที่เราได้นะครับ ตัวที่สองเราก็มาเรียบร้อยนะครับ ไป
กบกบกบ
อ้าว ลืมกลบ โอเคครับก็จะพาเพื่อนๆหาไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ เพื่อนๆดูนะครับว่าท้องทุ่งนาของเรายังอุดมสมบูรณ์นะครับผมยังมีปูนานะครับผมที่เขาทำรูอยู่ในนาของเรานะครับเราก็มา ลองขุดดูนะครับผมว่าปูของเรานะครับ มันจะ ขุดยากจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่นะครับผมรูหนึ่ง ครับดู นี่นะครับผม ปูเขาก็จะขุดรูแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดหน้ารูไว้เนาะ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ <laughs> หอบแคกๆเลยนะครับผม อึด อึด อึดโอ้โหรูนี้รูใหญ่สงสัยปูจะเป็นตัวใหญ่นะครับ โอ้ ขอภาวนาว่าอย่าให้มันลึกแล้วกันนะครับเพื่อนเพราะว่า รู้สึกจะเหนื่อยเลยนะครับ <laughs> อึดอึด เราต้องเปิดหน้าหลุมก่อนนะ ไม่งั้นเราจะขุดลึกไม่ได้นะครับ
โอ้ยทุกคนเราได้ปู
อุ้ยรูไม่น่าลึกนะครับผมนี่ นะครับอุ้ยเจอแล้วตัวใหญ่มากมากครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ นี่ให้เพื่อนๆดู นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ขึ้นมาหน่อยเร็วๆขึ้นมาหน่อยเร็ว เขาไม่ยอมขึ้นนะครับ เจาะลงไป โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆ อืดอืดอืดขึ้นมาเร็วๆอ้าวนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นปูนานะครับผม ที่เขา ขุดรูอยู่นะครับในที่นาของเรา นี่นะครับ
ครับขอดู
ตัวใหญ่มากครับ
โห
โอ้โห นี่นะครับตัวหนึ่งนะครับ
อยู่ไหนครับ
โอ้นี่นะครับ
เหนื่อยเลย
โอ้เราได้หลายตัวแล้วนะครับเพื่อน
เนี่ยใหญ่สุด
ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับตัวนี้
<laughs>
แต่ว่ามัน <laughs> สิ้นพระชนเรียบร้อย
เสียชีวิตไปแล้ว
พ่อ
ฮะ
ไม่เห็นแล้ว
เจอไหม นี่นะครับก็จะเป็น บรรยากาศ ที่ท้องทุ่งนาเรานะครับผม ตอนนี้ก็ 4-5 โมงเย็นนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผมพา เพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศแล้วก็ลองมาขุดปูนาดูนะครับเพื่อนๆว่าเราจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมีพี่ใหม่นะครับผมแล้วก็พี่วุฒินะครับแล้วก็น้องวินต้านะครับ3คน นี่นะครับได้แล้วนะครับพี่วุฒิได้แล้วนะครับ นี่นะครับปูนาเรานะครับ ได้หลายตัวแล้วนะครับ
วันนี้มันดีจัง
พี่ใหม่ได้หรือยัง เจอไหม ไหน ไหนดูสิ
โอ้
ไหนรูมัน รูมันอยู่ข้างบน อันนี้รูอะไร นี่มันเป็นรูนะมือล้วงไม่ได้นะเอาขุดข้างบนตรงนี้ออก อย่าล้วงเดี๋ยวมีงูมีอะไรกลัว
โอ้
โอ้ย รูอะไรมันเยอะจัง
โหอะไร
ได้ไหม พอแล้วไม่ต้องแล้วนั่นน่ะไม่ใช่รูปูแล้วแบบนั้น เป็นรูหนูหรือเปล่า ถ้ามันดังแชะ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 แปลว่ามัน จะได้แล้วมันจะมีตัวแล้วแต่ถ้ามันไม่มีเสียงมันไม่มีตัว
พ่ออู อ้วก
โอ้นี่พี่วุฒิรูใหญ่เลยพี่วุฒินี่ ไม่นี่
โอ้โหอันนี้ลึกเกิน พ่อปูอ้วก
นี่พี่ใหม่นี่อาวุธนี่ นี่นะรูนี้น่าจะมีอยู่นะ มันเกลี้ยง
เจอแล้วแหละคุณ
พี่วุฒิ
พี่มาขุดรูนี้มาเนี่ย
โอ้ตัวนี้น่าจะใหญ่นะรูใหญ่นะครับ
พี่เนี่ยรูเนี้ย ไม่ไหวแล้ว โอ๊ย โอ๊ยเหนื่อยโอ๊ยมาขุด
มีเออด้วย เจอแล้วเหรอ เจอไหม พี่วุฒิน่าจะเจอตัวแล้วนะครับ รูหาย
นี่ไงรูนี้
เจอไหม
นี่ครับผม
อ๋อนี่ไง นี่ไงโอ้ตัวใหญ่มากๆเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เราเอาไปทำอะไรกินนะพี่วุฒิ
ทำพริก
อ๋อนี่พี่วุฒิรูนึง นี่นะครับ รูใหญ่มากเลย พี่วุฒินี่หากินเก่งมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ หน้าหนูนี่ก็โอ้โหไปจับหนู ไปดักหนูนะครับโอ้ได้ตัวใหญ่มาก ถ้าหน้าปลานี่ก็โอ้โห พี่วุฒิหา อาหารเก่งมาก ครับ น้องใหม่ก็กำลังหาอยู่ทางโน้นนะครับ บรรยากาศเย็นมากๆเลยนะครับผมเพื่อนๆตอนเย็นๆแบบนี้ สูด
พ่อ
ลมหายใจแบบเต็มปอดเลยครับโอ้โหแบบ
ปูมันเล่นมวยปั้ม
ไหน
เนี่ยไอตรงเนี้ย
อ้าวมีการเล่นมวยปั้มกันด้วยเหรออยู่ในถัง นี่นะครับ นี่ก็เป็นน้องเพนต้านะครับผมแผนกถือถังนะครับ เรามาลุ้นกันตัวนี้ว่าจะตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ โอ้รูลึกเลยตัวนี้ มีไหม เลือดมันออกมาแล้ว ต้อง ระวังเสียมนะครับโขกหน้าผาก ดังแค่แค่แล้ว นี่ เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยอย่างลึกเลย
เจอตัวยัง ยังนะครับผม ยังไม่เจอตัว
สับมันตายแล้วเนี่ย
ครับบรรยากาศตกเย็นมาแล้วครับผม วัวที่เขาปล่อยไปนะครับเขาก็จะเดินกลับบ้านเองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตอนเย็นมานะครับ ก็จะมี แม่บัวนะครับพาเดินนำหน้าเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีใครไปตามมานะครับเนี่ยเขาก็จะพาลูกๆนะครับผมเดินกลับบ้านเองนะครับนี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเรานะครับผม เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ ว้าวนี่ก็จะเป็นแม่วัว2ตัวนะครับซึ่งพาเด็กๆเนาะนะครับผมพาลูกๆนะครับ เดินเข้าหมู่บ้านนะครับตอนเช้าเขาก็จะปล่อยนะครับเขาก็จะปล่อยลงทุ่งนาเลยนะครับเขาก็จะไปหากินของเขานะครับพอตกตอนเย็นมานะครับเขาก็จะเดินเข้าบ้านเองนะครับเนี่ย โอ้วัววิ่งไปแล้วนะครับผม
ดูดิ ไม่ได้ไม่ถึงอ่ะ
นี่นะครับความลึกของพี่วุฒิขุดนะครับลึกมาก บัวก็นี่นะครับเขาก็จะ วิ่งไปตามแม่เขานะครับผมเด็กๆนะครับ นี่ ครับ ไปเร็วๆเร็วๆแม่หนูไปข้างหน้าแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง ตัวนี้น่าจะท้องนะครับผม ท้องเขาใหญ่มาก เขากำลังจะคลอดแล้วเนี่ย โอ้ เขามีลูกนะครับผมลูกเขาอยู่ในท้องดูสิ เขาเดินช้ากว่าเพื่อนเลยนะครับผมเขาเป็นห่วงลูกเขาเขาก็จะเดินไม่วิ่งเนาะ นะครับเพราะว่าลูกเขาอยู่ในท้องนะครับเขาเลยไม่กล้าวิ่ง ก็ได้พอประมาณนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ เราก็จะกลับบ้านกันเลยนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราขุดมานะครับผมเราก็จะนำปูไปล้างนะครับผมโดยการเทน้ำใส่ถังนะครับแล้วก็ จากนั้นนะครับปูก็จะหลุดออก หลังจากนั้นนะครับดินก็ จะหลุดออกจากตัวปูนะครับเราก็จะนำมาตำนะครับผม นี่นะครับ ก็ แม่จะทำอะไรนะน้ำพริกใช่ไหม นี่นะครับก็จะ นำไปทำน้ำพริกนะครับผม เป็นน้ำพริกปูนานะครับ โอเคนี่นะครับเพื่อนๆน้ำพริกปูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมน่าทานมากๆเลยนะครับ นี่นะครับมาครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นผักสะเดานะครับผมที่ผมกับพ่อไปเอาวันนี้นะครับ นี่นะครับ มาเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันนะครับผม นี่นะครับน้ำพริกปูที่เราไปหามานะครับ ผมเป็นปูนานะครับ เป็นไงบ้างครับผมเพื่อนๆวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับ ผมมาเดินชมทุ่งนานะครับบรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะครับ ผมตอนเย็นๆนะครับ ทุ่งนาของเราก็วิวทิวทัศน์มี บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาลองขุดปูนาดูนะครับ รู้สึกว่าปูแต่ละตัวนะครับ ผมเขาขุดรูลงลึกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆกว่าจะได้แต่ละตัวนี่เอาแบบผมหอบเลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมขอให้เพื่อนๆนะครับ ผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำๆรวยๆด้วยนะครับ ผมสวัสดีปีใหม่ปี 2022 ด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ